Mojifamily, Mojifamily.
เฮ้ วันนี้ก็จะมาทำขนมคลีน แล้วก็มีผู้ช่วยเป็นน้องโมจินะคะ <laughs> วันนี้ก็จะมาทำเป็นขนม เอ่อ เป็นทาร์ตช็อกโกแลตพิสตาชิโอ นี่ ส่วนผสมก็จะมีข้าวโอ๊ต มีน้ำผึ้ง มี dark choc แล้วก็มีพิสตาชิโอ ตอนนี้เราก็จะใส่ถ้วยฟอยล์ ไปเริ่มทำกันเลย เริ่มต้นก็จะใช้ข้าวโอ๊ต วันนี้เราทำไม่ได้ทำเยอะมากนะคะ ข้าวโอ๊ตก็สักประมาณหนึ่งถ้วยตวง อันนี้กะเอา ใช้เป็นข้าวโอ๊ตแบบละเอียด ประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะ นี่เสร็จแล้วก็จะใส่นี่เป็นวันนี้ใช้ใช้ของ I am Nut นะคะ เป็นพิสตาชิโอ white choc อ่าอันนี้เราก็กะกะเอานะคะ เป็นอันนี้เขาจะเป็นแบบคลีนนะคะ ก็ลองสักสักประมาณสองช้อนได้ จริงๆสูตรก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ไปปรับได้ แล้วก็จะไปต่อด้วย ต่อด้วยน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งก็แล้วแต่ใครชอบหวาน ชอบไม่หวาน อันนี้ก็สัก สักสองช้อน ตัวที่เราทำนี้จะเป็นตัวที่เป็น เอ่อ ตัวฐานนะคะ แล้วค่อย top ด้วย dark choc แหมผู้ช่วยตัวน้อย อ่า ทำหน้าที่คน คนเลย คน <laughs> คนอย่างเงี้ยลูก คลุกให้เข้ากัน อ่ะ คนสิ ผู้ช่วย คนให้เข้ากันลูกอ่ะ คนได้ไหมอ่ะ คนสิ คนเลย คน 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 ว้า ไม่ใช่กินลูก คน คนก่อน คนก่อน เร็ว มามีช่วย อ่ะ กิน <laughs> เมนูนี้ก็ ให้น้องกินได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสุขภาพ เหมือนเป็นขนมไปด้วยนี่ แล้วก็สำหรับสำหรับคุณแม่ที่ไม่อยากจะ แบบ อ้วนเนาะ ควบคุมน้ำหนักก็ ลองทำดู นี่เราก็คน โมจิไม่ช่วยมามีคน นี่ อ่ะ คนอีกทีสิ โมจิถนัดชิมใช่ไหม อืม นี่แล้วก็เดี๋ยวพอ พอเราคนเสร็จนะคะ เราก็ ไปทำในส่วนของช็อกโกแลต ก็คือเดี๋ยวไปละลาย dark choc นี่เราก็จะมาละลายตัว dark choc นะคะ อันนี้ก็จะผสม ผสม choc chip ไปหน่อยค่ะ เพราะว่าตัว dark มันจะ มันจะออกขมๆหน่อยอาจจะขมไปเนาะ แล้วก็ใช้ dark choc เอ่อ ประมาณหนึ่งบาร์ แล้วก็ใช้ละลายด้วยการใส่น้ำร้อนเลยค่ะ ใส่นิดนึง แล้วก็ใช้ นี่แล้วก็ ละลาย
โอเค
ละลายตัว dark choc อ่า ได้เวลา ใส่ในถ้วยฟอยล์แล้ว เดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยช่วยกด แล้วก็ตักหมูเลย ตัก ไม่ใช่อย่างนั้นลูก นี่ เราก็จะ ตักอย่างนี้ก่อน
Oh my god.
โอ้ยพังหมดผู้ช่วย ให้ให้กดหลบให้กด เดี๋ยวผู้ช่วยอย่าเพิ่งไป อ่ะกด นี่เราก็จะใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้ แล้วก็ใช้กดการกดกดเอานะคะ นี่ก็ทำประมาณสองถ้วย อ่ะกด อ่ะ อันนี้ อ่ะกด กดเลย นี่ กดอย่างนี้ กดเลยกดช่วยแบบนี้กด เออ กดให้มันแน่นๆ เออ กดลงไป กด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  อ่า กดเออ ได้ไหมแน่นยัง นี่เราต้องมีอุปกรณ์ช่วยกด แน่นไหม เอาแน่นๆ โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ราด ราดช็อกโกแลต นี่ นี่ มา นี่แล้วเราก็ จะ ราดตัว dark choc ลงไปที่เราละลายมาแล้วนะคะ ก็จะอารมณ์เหมือนเป็นทาร์ต เป็นทาร์ตที่ top ด้วย เอ่อ ช็อกโกแลต นี่ อาศัย เก่งจังเลย เก่ง ใช่ใช่ลูกใช่ เก่งมาก เออ อ่า นี้เราก็ได้ประมาณสองถ้วยนะคะ
Happy birthday, happy birthday,
เดี๋ยวก็ เอาไปเข้าช่องฟรีซ
happy birthday.
ประมาณสามชั่วโมง แล้วก็เอาออกมาทานได้เลยค่ะ
Everyone.
อันนี้คือหลังจากที่เอาไปแช่ช่องฟรีซมานะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย อ่าวันนี้ก็ทำขนมเสร็จแล้วเนาะ ขอตัวไปก่อนยังไงก็ฝาก กดติดตามช่อง mojifamily ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.